สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่ อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ พาทุกท่านมาดูถนน กว้างที่สุดของถนน24ก็ว่าได้นะครับ ตรงที่ผมวิ่งอยู่นี่4เลนนะครับ แล้วทางซ้ายมืออีก4เลนก็เป็น8เลนนะครับ ฝั่งโน้น อีก8เลนนะครับเป็นถนน16เลนนะครับกว้างจริงๆครับ นี่ก็คือถนนสาย24นะครับ ถนน24ช่วงของอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ครับ ถนน16เลนนะครับที่ผมวิ่งอยู่นี้4เลนข้างๆกันอีก4เลน ฝั่งทางด้านโน้นก็ มี2เขาเรียกอะไรครับมีอย่างละ4เหมือนกันก็เป็น8เลนนะครับ8บวก8เป็น16เป็นถนน16เลนนะครับของอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ นี่คือถนน24นะครับ ถนนหมายเลข24ช่วงอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับกว้างทีเดียวครับคุณผู้ชม กว้างมากๆเลยนะครับ ท่านใดอยากจะมาลองขับดูก็มานะครับถนน16เลนนะครับช่วงของอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ เป็นช่วงบริเวณของตัวอำเภอนะครับ16เลนทีเดียวครับ หลังจากที่ฝั่งละ8เลนนะครับก็จะมาบีบเข้าตรงนี้เหลือฝั่งละ2ก็เป็น4เลนเหมือนเดิมนะครับ นั่นแหละครับคือถนนหมายเลข24บริเวณของอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ